นิยายเรื่อง หยุดฝันร้ายของนายอิงอุ่น ตอนที่สิบเจ็ด ความรู้สึกที่ชัดเจน ก็ในเมื่อนายไม่ยอมบอก ฉันจะไปสืบเอง ไม่ได้ ห้ามไป ถ้าคุณนินไป คุณนินจะไม่ได้เห็นหน้าผมอีก ผมนึกคำขู่ไม่ออกแล้วจริงๆ หวังว่าจะกลัวกันบ้างนะ อิง ทำไม <sighs> โล่งอก ถ้าคุณนินเสียงสั่นขนาดนี้แสดงว่ายอมผมแล้ว ต้องให้แสดงอภินิหารอยู่เรื่อยเลย ฉันเป็นห่วง บอกฉันเถอะนะ หัวใจผมกระตุกวูบ เมื่อคุณนินดึงผมไปกอดเอาไว้ดื้อๆ ทำไมต้องทำให้ผมรู้สึกสำคัญด้วย ในเมื่อผมเองก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น คนที่เป็นแฟนของมัน ไม่ต้องห่วงผมหรอก เป็นอะไร ยังจะมีหน้ามาถามอีกว่าเป็นอะไร คันตีนชิบหาย ถีบแม่งเลยดีไหม เปล่าครับ แล้วแฟนคุณนินกลับแล้วเหรอ ผมจะถามให้ตัวเองเจ็บทำไมวะเนี่ย อยากจริงๆ อยากประชดประชันเขา เป็นไงล่ะ เจ็บเอง สมน้ำหน้า กลับไปแล้ว อืม ตอบแค่นั้นแหละ ไม่ต้องอธิบายหาเหวอะไรหรอก ผมหงุดหงิด มันควรจะบอกอะไรผมบ้างสิ บอกว่าคุณเนเน่ไม่ได้นอนอยู่ด้วย บอกว่าไม่ได้มีอะไรกัน บอกกูบ้าง บอกกู ที่จริงถ้าเขาจะมาวันไหนอีกก็บอกผมได้นะ ผมจะได้ไปนอนกับไอ้ซีได้ ผมประชด อิง อะไรเล่า มาทำเสียงเหนื่อยแบบนั้นทำไม คนกำลังจะโกรธจะโมโหและจะใจอ่อนอีกแล้วเนี่ย ผมตีกับตัวเองในหัวให้วุ่น นอนเถอะ พรุ่งนี้เรียนเช้า ผมชวนคุณนินนอนอีกรอบ เขาดึงผมไปกอดเอาไว้ ขอโทษนะ อะไรกัน จะบอกเลิกผมเหรอ ยังไม่คบเลยนะ ทำไมต้องมาทำเสียงแบบนี้ ทำไมต้องมาขอโทษเหมือนจะบอกลา <laughs> ร้องไห้ได้ไหม วันนั้นฉันตกใจจริงๆที่เนเน่มาหา แต่ฉันไม่ได้นัด ไม่ได้เป็นคนบอกให้เขามา ฉันอยากจะขอโทษที่ฉันปล่อยให้นายกลับบ้านไป มันเลยดูเหมือนฉันทำอะไรกับเนเน่ลับหลังนาย ลับหลังอะไรครับ คุณเนเน่ก็แฟนคุณนิน คนที่ลับหลังอ่ะ คือผมต่างหาก ผมพยายามฝืนยิ้ม ทั้งที่ในใจโคตรรู้สึกแย่ เมื่อต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่อยู่ลับหลังจริงๆ ฉัน ฉันเผลอมีอะไรกับเนเน่อีก ผมกำหมัดแน่น จุกนะ ถึงรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วตามประสาคนเป็นแฟนกันก็เถอะ แต่ฉัน ช่างเถอะครับ ไม่ต้องเล่าให้ผมฟังหรอก ผมไม่เป็นไร ปากบอกว่าไม่เป็นไร แต่น้ำตาผมคลอเบ้า แถมยังสะบัดไม้สะบัดมือออกจากคุณนินอีก อาการไม่ค่อยจะออกเลยนะอิงอุ่น ฉันรู้ว่านายเสียใจ ฉันก็เสียใจ แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกนาย ผมง่วงแล้วครับ มีอะไรค่อยบอกวันหลังก็แล้วกันนะ วันนี้ผมเหนื่อยมามากพอแล้ว ผมตัดบท ก่อนจะหันหลังให้คุณนิน อิง ฉันไม่ได้รู้สึกกับเนเน่แล้วว่ะ ฉันทำอะไรกับเนเน่ก็จริง แต่ฉันคิดถึงแต่หน้านาย ฉันคิดถึงเสียงนาย คิดถึงท่าทางของนายทุกอย่าง ฉันรู้สึกผิดกับเนเน่ แล้วก็รู้สึกผิดกับนายด้วยจริงๆ ผมนอนฟังไปเรื่อยๆ น้ำเสียงคุณนินดูเศร้าจริงๆ พอมันพูดออกมาแบบนี้ ผมก็เริ่มคิดว่าถ้าเป็นผม ผมจะทำยังไง ผมก็คงลำบากใจไม่แพ้กัน กับคุณเนเน่ก็เป็นแฟน แล้วเธอก็ไม่ได้ทำอะไรผิด คุณนินจะเลิกกับเธอได้ยังไง แต่กับผม คุณนินยังบอกว่าคิดถึง ผมไม่ควรทำให้มันคิดมากสิ อย่างน้อยผมก็ควรดีใจที่คุณนินยังคิดถึงผมอยู่ ฝันดีนะ คุณนินพูดเป็นคำสุดท้ายก่อนจะลุกเดินไปหลังห้อง คงจะไปสูบบุหรี่อีกแล้วสิท่า ผมอยากให้มันเลิกจริงๆเลยบุหรี่เนี่ย ได้กลิ่นทีไรผมรู้สึกปวดหัวทุกที คุณนินออกไปตรงระเบียงนานกว่าสิบนาทียังไม่กลับเข้ามา ผมนอนทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง คิดแล้วว่าตัวเองไม่ควรทำตัวแบบนี้ คุณนินไม่ใช่คนผิดทั้งหมดสักหน่อย แล้วผมจะมางี่เง่าทำไม ไม่ง่วงเหรอ ผมเดินออกไปถามคุณนินที่ระเบียง คุณนินรีบดับบุหรี่โดยขยี้กับที่เขี่ยบุหรี่ ก่อนจะปัดไม้ปัดมือไล่ควันออก ออกมาทำไม มันเหม็น รู้ว่าเหม็นก็อย่าสูบสิ ผมเดินเข้าไปกอดเอวคุณนินหน้าตาเฉย คุณนินคงงงว่าอยู่ดีๆทำไมผมถึงอ้อนขึ้นมา อิง นะ เลิกสูบเถอะนะครับ ผมเงยหน้าอ้อนคุณนิน เข้าไปข้างในกัน คุณนินดึงผมเข้าไปในห้องก่อนจะดมหัวผม ผมงง จะมาดมหัวผมทำไม สระผมอยู่นะเว้ย ทำอะไรอ่ะ เหม็นควันนะสิ ทีหลังอ่ะ ถ้าฉันสูบบุหรี่อยู่ก็อย่าออกไป กลิ่นมันติด ทีหลังเหรอ งั้นแสดงว่าจะไม่เลิกสูบ ผมเบ้ปากทำหน้างอ ก็ไม่ใช่ แต่มันก็ไม่ได้จะเลิกง่ายๆซะหน่อย อืม ไม่เลิกก็ไม่เลิก อิง อย่างอนสิ ไม่ได้จะไม่เลิกสูบ แต่มันต้องใช้เวลา ก็ไม่ต้องเลิกหรอก เลิกเลิกเลิก ฉันจะไม่สูบอีกตั้งแต่พรุ่งนี้เลย ผมเลิกคิ้วเป็นเชิงถามว่าคุณนินจะเลิกจริงๆเหรอ แถมมันก็ยังทำหน้าจริงจังกลับมาด้วยแฮะ มานี่เลย ผมลากคุณนินเข้าไปในห้องน้ำก่อนจะหยิบแปรงสีฟันขึ้นมาบีบยาสีฟันใส่จนเรียบร้อย คุณนินทำหน้างงเมื่อยื่นมือมาจะรับแปรงสีฟันแต่ผมไม่ให้ ยิงฟันสิ เดี๋ยวแปรงให้ เร็ว ผมขู่ คุณนินยิงฟันงงๆ ผมเริ่มเอาแปรงสีฟันไปถูฟันขาวๆที่สะอาดเรียงตัวสวยจนเกิดฟอง <laughs> ผมหัวเราะขำเมื่อคุณนินทำหน้าเจ็บๆ เพราะแปรงสีฟันดันไปที่เหงือกเข้าให้ คุณนินยกผมขึ้นนั่งบนขอบโต๊ะอ่างล้างหน้า ผมยังทำหน้าที่เป็นคนแปรงฟันให้ต่อ แต่ก็ชักเขินๆแฮะ ก็คุณนินแหวกขาผมออก แล้วแทรกตัวเข้ามาอยู่ตรงกลาง จนอะไรต่อมีอะไรจะชนกันอยู่แล้ว พอแล้วครับ บ้วนปากได้ คุณนินทำตามที่ผมบอก ผมยื่นแปรงสีฟันให้มันล้างแล้วเก็บให้เรียบร้อย ไหน อ้าปากสิ หายเหม็นหรือยัง ผมเอามือบีบแก้มทั้งสองข้างของคุณนินโยกไปโยกมาหยอกๆ ฮ่า ยี <laughs> ผมขำลั่นเมื่อคุณนินพ่นลมหายใจใส่หน้า นี่ถ้ามันไปกินปลาร้ามาผมคงอ้วกแตกไปละ ดีนะที่มันมีแต่กลิ่นหอมๆของยาสีฟันกับน้ำยาบ้วนปาก อยากดมอีกไหม ไม่เอา <laughs> พอแล้ว อืม คุณนิน ถอยเลย ไปนอนได้แล้ว ผมทำท่าจะลงจากขอบโต๊ะอ่างล้างมือ แต่คุณนินดันเบียดตัวเข้ามาขวางเอาไว้ซะก่อน เนเน่มาหาผมในวันเสาร์ ผมยอมรับว่าตกใจมาก และผมก็สับสนมากด้วย มันมีช่วงเวลาที่ผมลืมเนเน่ไปเสียสนิท ไม่โทรหา ไม่ติดต่อ พอมาเจอเธออีกทีผมก็รู้สึกผิดนะ แต่ใจผมก็ได้รู้ว่าผมรู้สึกกับอีกคนมากกว่า เด็กคนนั้นทำให้ผมคิดถึงได้ตลอดเวลาจริงๆ ฉันคิดถึงนาย อิงช้อนตามองผม สายตาเว้าวอนนั่นทำให้ผมอยากดึงเข้ามาบดขยี้ปากให้รู้แล้วรู้รอด แต่ติดที่ความบวมช้ำที่มุมปากและแก้มขวา ผมเลยกลัวว่าอิงจะเจ็บ ผมอยากรู้จริงๆ ว่าใครทำคนของผมเจ็บขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ที่หน้า ตามตัวของอิงก็มีแต่ร่องรอยของการถูกทำร้าย อิงไม่ยอมบอกผมว่าใครทำ แต่ยังไงผมก็จะรู้ให้ได้ ตัวแค่เนี้ยโดนทำร้ายหนักขนาดนี้ จะต้องเจ็บขนาดไหนกัน ผมก็คิดถึงคุณนินครับ ผมกลัวว่าอิงจะเจ็บ เลยทำได้แค่จุ๊บเบาๆที่แก้มนุ่ม อิงยกยิ้มให้ก่อนจะซุกหัวมาที่อกผมอย่างอ้อนๆ อดไม่ได้ที่จะเอามือลูบหัวทุยนั้นเล่น ง่วงไหม ผมถาม แต่อิงส่ายหัวยิกๆ <laughs> นายจะทำให้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ผมกัดฟันแน่น อย่าว่าแต่ได้กอดแบบนี้เลย แค่เห็นหน้าอิงอ่ะ ผมก็ร้อนรุ่มมีอารมณ์ไปแล้ว ผม ผมเจ็บ อิงบอกตรงๆ สายตาเหมือนรู้สึกผิดที่ตัวเองเจ็บตัวและไม่สามารถทำอะไรกับผมได้ <laughs> รู้แล้วนะ ไปนอนกันเถอะ ต่อให้ต้องอดจริงๆ แล้วผมจะทำอะไรได้ล่ะ มาให้อีกหนึ่งตอนชดเชยของเมื่อวานนะคะทุกคน อย่าลืมกด Subscribe นะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ